สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 15 พฤษภาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่ากำลังเป็นกระแสอย่างมากในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลช่วงเวลานี้เลยครับ เมื่อทางดาวิดออนสตีนจาก The Atlantic เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อไปหาตัวแทนของฟลอเรียน เวิร์ตซ์แนวรุกตัวเก่งของเลเวอร์คูเซนจริงครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดการย้ายทีมของนักเตะแล้วโดยที่ตามรายงานของนักข่าวระดับ tier 1รายนี้นะครับได้ออกมาระบุว่าทัพหงส์แดงได้ติดต่อไปยังตัวแทนของมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเยอรมันวัย22 ปี เพื่อแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขา หากว่าเขาตัดสินใจจะย้ายออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนและสนใจจะย้ายมายังอังกฤษ และกับนักเตะรายนี้ครับลิเวอร์พูลก็แสดงความชื่นชมมาอย่างยาวนานแล้วด้วย แต่ทว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ทราบชัดเจนนักว่าฟลอเรียน เวิร์ตซ์ตั้งใจจะออกจากทีมหรือว่าประเทศที่เขาเล่นอยู่ในปัจจุบันหรือไม่ ซึ่งหากว่าฟลอเรียน เวิร์ตซ์ตัดสินใจที่จะย้ายออกจากบุนเดสลีกาจริงครับ ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คงพร้อมจะหาข้อตกลง และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาน่ะจึงเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีการติดต่อกับเอเย่นต์ของนักเตะเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวไปแล้ว ทางด้าน 2 อัปเดตใหญ่จากฝั่งเยอรมันนะครับกับความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อฟลอเรน เวิร์ตซ์นั้น เริ่มที่คิกเกอร์สื่อใหญ่ตัวเป้งของเยอรมันก่อนครับที่อัปเดตมาว่าแหล่งข่าวจากเลเวอร์คูเซนยืนยันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้กระโดดเข้าร่วมวงในการไล่ล่าตัวฟลอเรน เวิร์ตซ์ด้วยอีกทีมแล้วครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็บาเยิร์นมิวนิกเป็น 2 ทีมครับที่กำลังแข่งขันเพื่อชิงตัวนักเตะรายนี้เข้าร่วมทีม โดยตามรายงานครับมีการระบุว่าทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เพิ่มความสนใจที่มีต่อฟลอเรน เวิร์ตซ์มากขึ้นแล้ว และตัวแทนของพวกเขาเนี่ยก็ได้มีการพบกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะในวันอังคารที่ผ่านมาแล้วด้วย ซึ่งก็เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากพวกเขานั้นเดินทางมายังอังกฤษในสัปดาห์นี้โดยที่ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลพร้อมเต็มที่แล้วที่พวกเขาจะเข้าแข่งขันเพื่อคว้าตัวฟลอเรน เวิร์ตซ์มาร่วมทีมให้ได้เช่นกัน ทางด้านอีกสื่อของเยอรมันก็คือหนังสือพิมพ์ซุดดอยเชอร์ไซตุงแท็บลอยด์ชื่อดังของแดนอินซีเหล็กนะครับมีการประโคมข่าวว่า จุดหมายปลายทางที่ตัวแทนของฟลอเรน เวิร์ตซ์เดินทางไปยังอังกฤษนั้นไม่ใช่สำนักงานใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ดูเหมือนว่าเป๊ป กูเดียล่าคงอยากจะต้อนรับครอบครัวของฟลอเรน เวิร์ตซ์กองกลางตัวรุกคนสำคัญของเลเวอร์คูเซนที่นั่น แต่ทว่าก็ไม่มีการนัดหมายหรือว่าพบปะกับครอบครัวฟลอเรน เวิร์ตซ์และก็พ่อแม่ของเขา แต่แท้จริงแล้วครับครอบครัวของฟลอเรน เวิร์ตซ์น่าได้พบกับตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลแทนต่างหาก ซึ่งมันก็แตกต่างจากรายงานเบื้องต้นที่ว่าฟลอเรน เวิร์ตซ์ไม่เคยพบกับตัวแทนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทีมงานและก็ครอบครัวของเขาเนี่ยเดินทางไปยังอังกฤษเพื่อพบกับลิเวอร์พูลและตัวแทนของพวกเขานะครับก็มีการเปิดเผยว่าเลเวอร์คูเซนต้องการค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ 126 ล้านปอนด์หรือว่าตกราวๆ 150 ล้านยูโรสำหรับค่าตัวนักเตะรายนี้ครับ ทั้งนี้ครับเมื่อดูจากกระแสข่าวแล้วก็ดูเหมือนว่าทีมห้างขายยาไม่ต้องการอยากจะขายทางฟลอเรียน เวิร์ตซ์ให้กับบาเยิร์นนะครับเพราะอาจจะเป็นคู่แข่งกันโดยตรงในลีกส่วนทางด้านตัวนักเตะนั้นยังตัดสินใจไม่ได้ว่าอยากจะออกมาค้าแข้งนอกเยอรมันหรือไม่แต่ถ้าเขาเปิดใจย้ายนะครับก็เชื่อว่าการย้ายมายังพรีเมียร์ลีกก็น่าจะมีโอกาสมากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นครับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็น่าจะสู้กันสนุกเลยทีเดียวครับสำหรับดีลของฟลอเรียน เวิร์ตซ์ เรามาอัปเดตกับดีลของเจเรมี่ ฟริมปงอีกหนึ่งนักเตะตัวเก่งของเลเวอร์คูเซ่นที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้กันสักหน่อยนะครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางฟลาบิซโอโรมาโนได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงกับเจเรมี่ ฟริมปงเป็นที่เรียบร้อยเกือบจะ 100% แล้วครับและก็เป็นที่เข้าใจว่าณตอนนี้การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลและก็เอเย่นของเจเรมี่ ฟริมปงเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวต่างๆก็คืบหน้าไปอีกครั้งแล้วในวันนี้และทางโรมาโน่ครับยังยืนยันอีกว่าตัวนักเตะนั้นมีความกระตือรือร้นในการย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดด้วยหลังจากได้รับแจ้งว่าเขาได้รับความสนใจและวันนี้ครับลิเวอร์พูลก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากในเรื่องของค่าเหนื่อยระยะเวลาของสัญญาและก็ทุกรายละเอียดของข้อตกลงในการเจรจาในครั้งนี้ก่อนที่ท้ายสุดครับทางโรมาโนจะยืนยันว่าลิเวอร์พูลตกลงกับนักเตะได้หมดแล้วและก็เหลือแค่การเจรจาในเรื่องการจ่ายค่าฉีกสัญญาที่อยู่ที่ราวๆ35ล้านยูโรกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเท่านั้นแล้วละครับ มากันที่เรื่องราวของดีนฮุยเซนกองหลังจากบอร์นมัธกันบ้างครับที่ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันจะรายงานว่าเรอัลมาดริดไม่ได้มองว่าดีนฮุยเซนเป็นกองหลังที่พวกเขาจะเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทว่าล่าสุดนะครับทางเบนจาคอบนักข่าวคนดังชาวอังกฤษได้ออกมาเผยว่าสโมสรเรอัลมาดริดกำลังพิจารณาอย่างจริงจังครับที่จะเปิดใช้งานเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของดีนฮุยเซนกองหลังดาวรุ่งวัย 20 ปีจากบอร์นมัธในราคา 50 ล้านปอนด์ด้วยที่ก็มีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและก็เชลซีที่ต่างก็พร้อมจะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาก้อนนี้ครับซึ่งทั้ง 3 ทีมเนี่ยต้องการจะทำข้อตกลงที่รวดเร็วที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เรอัลมาดริดเข้ามาแข่งขันในดีลนี้ได้นอกจากนี้ครับทางเบนจาคอบยังได้อ้างแหล่งข่าวจากสเปนอีกด้วยนะครับว่าทางชาบีอลองโซนายใหญ่คนใหม่ของทีมราชันชุดขาวได้ระบุตัวดีนฮุยเซนไว้เป็นเป้าหมายหลักคนใหม่ของพวกเขาแล้วและตัวนักเตะเองก็มีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปร่วมทีมดังของสเปนอย่างมากอีกด้วยนอกจากนี้ครับแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับทางฮุยเซนก็อ้างว่าค่าฉีกสัญญาของเขานะสามารถผ่อนชำระได้เป็นงวดๆหรือว่าประมาณ4งวดส่วนในกรณีที่มาดริดล้มเหลวในการคว้าตัวกองหลังรายนี้นะครับทั้ง3สโมสรในอังกฤษได้แก่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและก็เชลซียังคงอยู่ในการแข่งขันอย่างแน่นอนแต่ทว่าทางทีมดังของสเปนพวกเขานะก็มีความมั่นใจมากว่าพวกเขาจะทำสำเร็จครับกับดีลนี้แต่หากว่าท้ายสุดแล้วมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับก็เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลก็คือตัวเลือกที่ดีนฮุยเซนชื่นชอบมากที่สุดแล้วสำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกและก็เป็นทีมเดียวครับที่เขาอยากจะย้ายมาเล่นด้วยนอกจากมาดริดเพื่อมาคว้าแชมป์ในอนาคตด้วยกันนั่นเองครับ มาต่อกันที่รายงานของเลวิส สตีลนักข่าวสายหงแดงของเดลิเมลสื่ออังกฤษนะครับต่อเรื่องราวของคอสตาซิมิกัสแบ็กซ้ายวัย 29 ปีที่มีการระบุว่าอาจจะเป็นนักเตะคนแรกๆของทีมลิเวอร์พูลครับที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ทันทีหลังจากจบซีซั่นนี้โดยตอนนี้ครับแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซกำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในพรีเมียร์ลีกและก็ในยุโรป แต่ล่าสุดครับมีรายงานว่าลีดส์ยูไนเต็ดทีมแชมป์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพและก็ทีมน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าได้ทำการลิสต์นักเตะรายนี้ไว้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพความแข็งแกร่งในแนวรับของพวกเขาที่สำคัญไปแล้วครับซึ่งทางทีมยุงทองก็พร้อมจะทำการเปิดเจรจาเพื่อพูดคุยกับเอเย่นส่วนตัวของซิมิกัสและนักเตะในทันทีครับหลังจบซีซั่นนี้และก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองก็เปิดทางพร้อมจะให้เขาได้ย้ายออกจากทีมไปในราคาที่เหมาะสมด้วยเช่นกันทั้งนี้ครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดนอกจากพวกเขาจะสนใจคอสตาซิมิกาสแล้ว พวกเขาก็ยังสนใจที่เซ็นสัญญากับคิวินคิเลเฮอร์ประตูมือ 2 ของทีมเราด้วยเช่นกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของเฟเดริโก คิเอซาแนวรุกทีมชาติอิตาลีของทัพหงแดงเรานะครับที่ล่าสุดมีรายงานจากทางลากาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อดังแดนรองเท้าบูทได้ออกมาระบุว่าเฟเดริโก คิเอซาตัดสินใจแล้วครับว่าจะย้ายกลับไปยังเกาโชเซเรียอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนซึ่งตามรายงานจากสื่อชั้นนำเจ้านี้นะครับเผยว่าคิเอซ่าตัดสินใจแล้วว่าเขาจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลเพื่อกลับไปยังเกาโชเซเรียอีกครั้งและก็ดูเหมือนว่านาโปลีจะเป็นจุดหมายปลายทางของเขามากที่สุดแล้วครับในเวลานี้โดยที่ทัพหงแดงของเราเนี่ยต้องการจะปล่อยยืมตัวคิเอซ่าออกไปพร้อมกับเงื่อนไขซื้อขาดแบบถาวรไปด้วยซึ่งตอนนี้ครับนักเตะกำลังรู้สึกตื่นเต้นกับการจะได้กลับไปเล่นในเซเรียอาอีกครั้งและเขาก็หวังว่าจะได้กลับไปลงเล่นในทีมชาติอิตาลีอีกครั้งด้วยเช่นกันนะครับหลังจากหลุดโผมานานมากๆแล้ว และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันที่ 15 พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ